โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผมทอมมี่จังนะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนผมอยู่ใน map Blox Fruits นะครับทุกคน ก็คืออะไรรู้ไหมครับทุกคน ผมสุ่มได้ผล diamond นะครับทุกคน ผมว่าผมจะให้คนอื่น แต่ว่ามันก็เสียดายเกินไปเนาะ อันนี้ผล diamond เลยนะ มันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเลยนะครับทุกคน ผมก็เลยมาทำการอัดคลิปนะครับ คลิปในวันนี้นะครับทุกคน ผมก็เลยทำการจะกินผล diamond นะครับบวกกับผลประตูไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็ combo ของผมนะครับ ก็จะเป็นแบบหมัด Electric Cloud นะครับทุกคน แล้วก็คาบูชา แล้วก็หมัด แล้วก็ดาบทูชิตะนะครับ แค่ 3 อย่างนี้ก็แรงแล้วใช่ไหมครับทุกคน แล้วรวมความถึกของผล diamond อีกนะครับ แล้วก็รวมกับเผ่าเงือกของผมด้วยทุกคนคิดดู ที่ผมเอาหมวกนี้มาเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วอะเนาะ เพราะว่าถ้าผมใส่ผลไดผมกินผล diamond ไปด้วยมันจะยิ่งถึกยิ่งกว่านี้นะครับทุกคน โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคน ขอคนละ1ไลค์นะครับทุกคน การกดไลค์มันง่ายมากเลยใช่ไหม งั้นก็กดซีกดซีโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย ไปกันเลยครับ
สโมกบัคร้านค้าบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตันใน map Blox Fruits และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และจำหน่ายไก่ตันราคาถูกอีกด้วย และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star Anime Dimension และมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกมากมาย สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจร้านบริการเติมเกมไม่โกงไม่เกรียนผมขอแนะนำเลยนะครับร้าน INBLACKM ร้านบริการเติมเกมอันดับหนึ่งในประเทศไทยและเพจนี้นะครับมีบริการเปิดยาวนานถึง10กว่าปีเลยนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเกม Roblox อีกด้วยและยังไม่หมดนะครับทุกคนยังมีจำหน่ายโค้ด Roblox ส่วนลดถึง 40% กันเลยนะคะทุกคน ถ้าน้องๆอยากดูคลิปดีๆดูที่ช่องทอมมี่ ถ้าน้องๆอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปที่ร้าน INBLACKM เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนเรามาเริ่มกินผลเพชรกันก่อนเลยดีกว่านะครับ มาเลยกินเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ปังโอ้โหกลายเป็นไอ้ฟ้าเลย เอ้ยทำไมเรานั่งเก้าอี้วะดูสิทุกคนมันค่อนข้างที่จะถึกนะ ผมว่านะ แค่อันนี้ผมว่าก็ถึกแล้วแหละรวมกับเผ่าเงือกของเราด้วยอ่ะทุกคนคิดดู มันจะถึกขนาดไหนนะครับทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะถึกกว่าพระเอาจริง เอาจริงนะ น่าจะถึกกว่านะครับเฮ้ยแล้วทำไมผมหั่นเองวะโอเคทุกคนเซิร์ฟนี้ไม่น่ามีคนบวกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับทุกคนโอเคนะครับ ขอทำการย้ายเซิร์ฟก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการย้ายเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นผลประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ดูสิทุกคนมันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับทุกคน skill ของผมนะครับก็คือผมจะทำการต่ออย่างเดียวเนาะก็คือให้เขาเปิด เปิดมาก่อนนะครับทุกคนแล้วผมก็ค่อยๆหลบอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องหาคนบวกกันก่อนนะครับทุกคนอุ้ยทุกคนเราต้องเกมเนี่ยเห็นป่ะทุกคนแบบเนี้ยแล้วแจมแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วเราก็จะได้เห็นปะ เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะ easy มากๆเลยนะครับทุกคนผลผมอะแล้วผมเล่นแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่กลัวใครเลยนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ สูตรนี้สูตรนี้ ได้เดี๋ยวเจอเราสวน โอ้โหเล่นแบบที่สูงใช่ไหมโอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทุกคนแย่แล้วแย่แล้วหลายคนเลยหลายคนหลายคน เฮ้ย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 อุ้ยถ้าเราไม่ใช้เราไม่ได้ผลอันนี้นะเราตายแน่เลยอะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบวกเหรอมาสิไอคนนี้เลือดน้อยแล้วนะทุกคนไอชื่อว่า RIP เราเล็งก่อนเลยนะครับปึ๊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 บนี่เราได้ทุกคนเห็นปะ บอกแล้วมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับทุกคนเห็นปะมันเป็นการแบบรอ last kill เลยแล้วก็เรารอเขาเปิดมาก่อนแล้วเราค่อยบวกนะครับไหนไหนใครอีกเมื่อกี้เราเฮ้ยคนนี้เขาแก้แค้นปะน่ะเขาจะแก้แค้นกับเราไหมน่ะเอาคนนี้แล้วกันเอาคนนี้แล้วกันไหนดูซิเขาจะพิมพ์อะไรหรือเปล่า อุ้ยเขาบอกว่า steal เขาบอกว่าผม steal อ่ะทุกคน เขาบอกผม steal อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะสู้นะสู้นะ อย่าเข้ามาสิ เอาแล้วเอาแล้วทุกคนเตรียมลัด นี่ไงนี่ไงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรอรอรอเอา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  ปึ๊ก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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้โอ้โหทุกคนรอบนี้เราไม่ได้มาเป็นทีมนะเรามาคนเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นทีมไม่ได้ทีมเด้อ โอ้ยเฮ้ยไอคนนั้น ชาร์จอะไรอ่ะ อันนี้ภาพอาจจะไม่สวยนะหน่อยนะครับทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยเด้อมาเดี๋ยวคนนี้นะครับผมว่าต้องจัดการในคนนี้หน่อยแล้ว ไอ้มังกรน่าจะห้าวเกินไปแล้วนะ ห้าวเกินไปแล้วนะ อุ้ยไม่โดนไม่โดน ปังหายตัวก่อนหายตัวก่อนเราโดนลุมเราหนีได้ง่ายเลยนะครับทุกคนเราไม่ต้องกลัวเลยอะ ไหนไหนไหน มาซี่มาซี่มาซี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เรารอเขาบวกกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนรอดูจังหวะผม รอดูจังหวะผมได้เลย โอ้โหมันแปลงร่างเป็นมังกรโอ้โหนึกว่าจะจับได้ปะโถเพื่อน เอาคนนี้ดีกว่าเพื่อนบวกกันเป้าบวกกันเป้าบวกกันเป้า อะไรอะไรตามทำไมตามทำไม ตามทำไมตามทำไม เอาอีกแล้วมังกรอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะตายมันจะตาย ไม่ ไม่ ไม่ได้เนี่ยอุ้ย เราน่าจะตามได้ทุกคนนี่สูงกว่า สูงกว่าสูงกว่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสูงกว่าครับ เป็นไงเป็นไงเจอสูงกว่าที มาคนนั้นต่อคนนั้นต่อทุกคน คนนี้ต่อรอ เอ้ยเผาหายแล้วเผาหายแล้ว เผาหายแล้ว ปุ๊บเราใกล้ 8M แล้วนี่ว่าปุ๊บ ลงมาลงมาลงมา อี ห้าวห้าวนะห้าวนะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มันเป็นทีมกันนี่หว่าทุกคนมันจะลุมผม มันจะลุมผมว่าเขาจะลุมผมว่าใจร้ายว่ะ ดีนะที่เราสเต็ปโยกมาได้นิดนึง มาเลยคนเดียวมาเลยจ้า มาเลยมาเลยมาเลย โถโถไม่กล้าไม่กล้า แล้วเอาไอ้คนนี้แล้วกันมังกรเนี่ย หลายทีแล้วลงมาเลย ปึ๊บมาเลย โอ้โหทุกคนไม่ได้ โอ้ยเฮ้ยมันจับมังกรได้เหรอ โอ้ยเพื่อน ขอโทษเราไปขัดใช่ไหมอ่ะขอโทษได้ปะ <laughs> เราไปขัดเหรอขอโทษได้ไหมอ่ะ โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วคนนี้อุ้ยมันอยู่ในนั้น มันอยู่ในคาเฟ่ เอา มังกรอย่าบอกนะเราไม่ได้ตีมันเลยเหรออ๋อด้านนอก ด้านนอกด้านนอกนี่เองด้านนอกนี่เอง อะไรอะแอดโซ มันไปแล้วมันไปแล้วทุกคน เราไม่มีศัตรูแล้วใช่ไหม อุ้ยทุกคนมีคนจะมาสู้กับเรามีคนจะมาสู้กับเรา มาสิมาสิปึ๊บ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  เอ้า เอาเฮ้ย เขาพาวาร์ปมานี่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไปจ้าวาร์ปด้วย อ่ะยังไงต่อบนนี้อีกเหรอ เฮ้ยทุกคนเข้าไม่ได้ปล่อยไปแล้วกัน ไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้วเจอตัวแล้ว อึ๊บชุบชุบปังปังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปังนี่นี่ คิดจะหนีผมได้งั้นเหรอ คิดจะหนีผมได้งั้นเหรอ อ๋อ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว ไปไหนอะ เรากลับมาที่เดิมเหรอ เราเอามังกรก็ได้มามังกรมาอุ้ย มีคนจะตาย แป๊บนึงเดินก่อนเดิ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 นคิวกระโดดขึ้นมาแล้วจ้า นี่ลาดแบบ one shot ทุกคนลาดแบบ one shot โอ้โห ใกล้แล้วใกล้ 8M แล้วทุกคนใกล้ 8M แล้ว ใกล้ 8M แล้วจ้าใกล้ 8M แล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้ ดูเจ๋งอะเนี่ยเราลาวันนี้เราจะโดนด่าหรือเปล่าอะทุกคนไม่น่าโดนหรอกเนาะฝรั่งนะครับฝรั่งฝรั่ง ไม่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น โอ้ยตีไม่เข้าก็อย่าตีเถอะไปแล้วไปแล้วจะเอาคนนี้เราจะเอาคนนี้ มาเลยมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมังกรมังกรจะลัดไม่ให้ลัดไม่ให้ลัดไม่ให้ลัดบอกเลยผมไม่ให้ลัดหรอกมาเรามาเคลียร์คดีกันดีกว่ามา เรามาเคลียร์กันให้จบเลยดีกว่ามังกรมา มาเลยมาเลย โอ้โหเดี๋ยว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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเฮ้ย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  มันขัด skill ผมอีกแล้ว มันขัด skill ผมทุกคน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาโอ้โห เพื่อนเพื่อนสู้ไม่ได้เพื่อนอย่ามาสู้ได้ไหมอ่ะผมจะเคลียร์ให้อ่ะ แต่ผมก็ไปฆ่ายูอีกหรอกหายตัวแล้วอ่ะบวกไปเลย เอ้า มังกรหาย มังกรหายเอ้ามังกรออกเกม What the อ๋อยังนู่นนู่น โอเค ไม่มีใครสู้เหรอ เออหนีหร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 อ เฮ้ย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 เกินไปเปล่า ปึ้งทุกคนอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยผมไม่มีอันนี้อุ้ยได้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 ทุกคนแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ้งโอ้โอ้เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เออเป็นไงล่ะ ปึ้งเรียบร้อย ยังไม่อันนั้นอีกเหรอทุกคนอีกเท่าไหร่อ่ะ 7.99 แล้วผมว่าน่าจะฆ่าอีกหนึ่งคนนะ ถ้าผมฆ่าได้อีกหนึ่งคนนะครับทุกคนเราจะ 8M แล้ว คนนี้ต้องเอาผลมาสู้เอ้ย เฮ้ยมีเขาไม่บวกกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น 8M อุ้ยมี 10M มา เอ้ยเราว่าเรากระโดดแล้วทำไมไปรับมันน่ะ ทำไมเราไปรับวะ รู้สึกว่า skill เขามันช้าไปนะ you skill ช้าไปหรือเปล่า you skill ช้าไปเราด้วยแหละเรา skill ช้าไปด้วย เว้ยทุกคนผม lag เฉยเลย ปุ๊บทำไมเล่น Blox Fruits ถึง lag ทำไมเล่น Blox Fruits ถึง lag อึ๊บจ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 ึ๊บ นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่เล่น Blox Fruits นะครับทุกคน เดี๋ยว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  ปึ้ง ปึ้งโดนโดนโดน ปึ้งเอาไม่โดนอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาโดนอะไรอ่ะทำไมแรงอ่ะ เฮ้ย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 อย่าล้านนะอย่าล้าน มาเลย ไม่โดนมา รู้แล้ว ไม่กลัวหรอกนะไม่กลัวหรอกบอกเลยบอกเลยไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ยังก็ตีผมไม่เข้าหรอกมังกรอีกแล้วเหรอตัวตะกี้ปะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ตัวตะกี้ เรารู้สึกว่าเราไม่สู้กับบาร์กี้แล้ว สู้กับคนนี้ดีกว่า มาเลยมาเลยมาเลย ว้า ทุกคนมันก็ยังไม่ 8M มัน 8M ในนี้แล้วมันต้องอีกตาหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งเลยเหรอ ทำไมเขาไม่บวกกันเองวะทำไมเขาถึงมาหาผมวะน่ะ อ๋อบวกกันอยู่ ตกใจตกใจ ไอ้บาร์กี้นี่มันดีจริงๆนะ ให้มังกรน่ะจัดการ มังเอาเพื่อนผลักผมมาตรงนี้เลยเหรอ คาเฟ่เลยจ้าวาร์ปคาเฟ่มาใหม่จ้า งงเลย ไป บาร์กี้สู้ยากแล้วเราสายดาบซะด้วยดาบแรงซะด้วย เอาไอ้คนนั้นดีกว่าเอาไอ้คนนี้ดีกว่า มาเพื่อน ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีแล้วไม่ต้องหนีแล้ว เฮ้ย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  เอ้ยได้แล้ว 8M แล้วครับทุกคน ผม 8M แล้วปังวาร์ปเรียบร้อยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคอมโบผมดีหรือไม่ดีพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะรบกวนช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนถ้าติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายทำไมตัวผมเป็นสีนี้วะเนี่ยโอ้โหนึกว่าพระหน้าลาย